ตลาดไทครับ ด่านแรก ตลาดปลาและอาหารทะเลนะฮะ ใหญ่โตมาก อืม มีหลายอย่างนะฮะทั้ง อาหารทะเลแล้วก็ อาหารป่า ปลา
นี้ก็ไม่รู้ลองเดินไปเลาะดู
อาหารทะเลครับ ปลาแดดเดียวนะครับ ปลาดุกแดดเดียว ในโซนปลาน้ำจืดนะฮะ ปลาน้ำจืดพวกปลานิลปลา ดุกนะฮะ อันนี้ปลาดุกที่เขาทำแล้วนะฮะ ปลาช่อน โลละหนึ่งร้อย ปลาดุกโลละสี่สิบสอง อ๋อเขาทำปลาตัวนี้ ทำเยอะมากครับ ปลานิลโลละห้าสิบห้าสิบห้าสี่สิบแล้วแต่ไซส์นะครับ อ๋ออันนี้ โลละสี่สิบสองสี่สิบห้า สวยๆทั้งนั้นนะฮะ อ๋อส่วน ปลาที่ทำแล้วนะฮะ ปลารส อาหารป่านะครับ มีกบ มีหมูป่านะฮะ หมูป่าโอ้ ปลาไหลนะฮะ มีปลาซิวหอยเชอรี่นะฮะ นี่แหละหอยขม เลือกไม่ถูกแล้วฮะ ปลาที่ทำแล้วปลาเนื้ออ่อนปลาหลดมีนะฮะ ปลาจระเม็ด โอ้โหปลาบึกปลาเบลเลอร์เลย ปลาบึกฮะ ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาดุกยักษ์ ปลากระพง หอยฮะหอยลายหอยแครง หอยแมงภู่
ไหมคะพี่กาแฟไหมคะ
ใครที่จะมาซื้อนะให้ ให้เดินดูก่อนนะครับเพราะว่าแต่ละร้านเนี่ย ราคาไม่เท่ากันนะฮะ